สวัสดีคุณผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Jame Chomaru เด้อ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไป ดูวิธีการตั้งค่านะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันของกสิกรไทยหรือว่า KPLUS นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับให้คุณผู้ชมเข้าแอปมานะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมคลิกอื่นๆนะครับ ด้านล่างขวามือ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ ตั้งค่า ขั้นตอนต่อไปก็ให้คุณผู้ชมนะครับ เลือกแอปพลิเคชันด้านล่างสุดครับ คลิกเข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็ให้คุณผู้ชมนะครับ เลือก ตั้งค่านะครับ อันที่สามนะครับผม คลิกเข้าไปเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ไม่มี การแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์ หรือผ่านแอปนะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ฮะสีขาวอย่างนี้ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ติ๊ก เข้าไปเลยเนี่ย ให้เป็นสีฟ้าให้หมดเลย จะได้ไม่ยุ่งยากครับ คลิกเข้าไปเลยเนี่ย จะแจ้งแจ้งเตือนผ่าน แอปพลิเคชัน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยครับ ถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย